อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ป้านาอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่ะแม่ครัวกลับจากวัดมาเนาะค่ะเอาหลายคนโทรมาหลายคนอ่าคอมเมนต์กันเข้ามาว่า ตามเซียนศรีบุญเรืองให้แน่โอ้ของเพิ่นแม่นอีหลีพี่น้อง ของเพิ่นแม่นอีหลีสังเกตบ่เลขเด่นล่างห้าแปดหนึ่งสี่แต่ว่าเพิ่นฟันโตผิดบังเอิญบังเอิญหน่วยของเพิ่นมาอยู่ที่ห้าเลขออกแปดห้าจับได้ง่ายๆพี่น้อง จับได้ง่ายๆเลย เลขติดบนล่างเก้าสี่ห้าศูนย์แต่ว่าเพิ่นจับโตผิด เอาเฮามาคุยกันกับเซียนศรีบุญเรือง เอฟ ซี เพิ่นกะท้าถ่าพี่น้องถ่าเซียนศรีบุญเรือง แต่ก็ยังบ่ทันได้ฮอดจังหวะสิได้โทรหาเพิ่นเนาะ
โอ้
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
โอ้เป็นจังไหนเนาะอยู่ทางบ้านอากาศร้อนบ่
โอ้ฮ้อนเขาเข้าว่าฝนที่เข้ายี่สิบหกถึงสามสิบนะ
เอาบ่
พายุแห้งดู
ห่วย เข้าทางศรีบุญเรืองแม่นบ่
เข้าทุกภาคละ
โอ้แต่ว่าขันร่มแห้งไรก็เป็นตาย้านเนาะ
เออยี่สิบหกถึงสามสิบละ
เออเออเออปู้เลขเด่นลางของเฮาคือโพดคักแท้
แน่นอนเจอ
แน่นอนขนาดเลย แต่ว่าเฮาจับตัวผิดเนาะ
<laughs>
ถ้าเฮาวิ่งห้าหรือแปดนี่ปัดเถอะเบิ่งบ่ได้เลยล่ะ ที่ที่จะเข้าแปดห้าขนาดหน่วย
เอาผู้ใดเห็น
ฮะ
ผู้ใดเห็นผู้ใดก็ติดใจตัวเลขล่างอ่ะ
แม่นมักสูตรนี่ละบานในขนาดหน่วยแม่นๆยังมาติดหาเฮาเลยเนาะมาอันแฟนคลับเพิ่นเพิ่นว่าจังสี่ตัว อันอัน เอฟ ซี ว่า ตามเซียนศรีบุญเรืองนะเด้อแม่ครัวของเพิ่นสูตรลางว่าซั่นเพิ่นว่า
เอาล่างขึ้นล่างเนาะ
แม่นเฮาเฮาแยกเฮาแยกตำแหน่งจังซี่ล่ะ เอฟ ซี เพิ่นจังค่อยซื้อง่าย
โอ้คันเล่นล่างอย่างเดียวมันก็บ่เปลี่ยนบ่
แม่น <laughs>
คันบนล่างมันเปลี่ยน
อันได้ยินอันเห็นแต่ไปอ่านเห็นคอมเมนต์เนาะเอ้าเพิ่นคือว่าตามเซียนศรีบุญเรืองเลขเพิ่นเข้าบ่ว่าซั่นแนวมันหลายอาจารย์เนาะกะ
เออ
เออความหมายคือว่า
บ่ได้ว่าดอก
อืมความหมายคือว่ากะกะสรุปเห็นอยู่ดิบานเห็นแล้วเฮาก็คิดหลายๆแง่หลายๆมุมแม่นบ่บาน
เอาคันได้เรียกล่างคันได้เรียกล่างอาจารย์อื่นเด็ดเด็ดมาแล้วจับให้กันนั่นเตี้ยโลด
ห่วย เอาแต่ของ เอาแต่ของเจ้านี่ก็พอแห้งแล้วมันคู่กันแล้วนี่ เอาแม่นอีหลีเด้เลขเด่นล่างนี่แม่นบ่บานมันก็มามันก็มีหน่วยของเจ้าอยู่แล้วแหม หน่วยก็ตั้งหากแหม แม่นบ่ล่ะ อ่ะเด่นล่าง เด่นล่างก่อนดิเนาะ
ล่าง
โอเค เด่นล่างจัดมาเลยค่ะ
สามหกเก้าสอง
สาม หก เก้า
สามหกเก้าสอง
สองโอเค
สามหกเก้าสองบ่
แม่น
เลขชี้
เลขคีกบ่
ชี้
คีก เด่นเก้า กับสามบ่
เออเก้ากับสามเลขชี้
เน้นไปที่
สามตัดทิมก็ได้
สามตัดทิมเนาะ
ตัดทิมเลย
โอ้ยจะมันมักคือกันกับแม่ครัวเด้อบาดนี่
เสี่ยวให้หน่วยล่างสิบล่างเฉียนก็ได้
ใส่ เดี๋ยว
จับเอา
ที่แน่ๆนี่เฮาคือเด่นเก้าแล้วแม่นบ่
เก้า
เอาถือใจแม่ครัวอีกแล้วบาดนี่มา เอาหน่วยมาใส่ก่อนเด้อ มา
เอาเอาเลขล่างสุดหนึ่งเขียนไว้ใกล้กันนั่น
มา
ล่างเดินดีคือกัน ล่างเดินดีคือกัน
เด่นล่างเดินดีบ่
อัน
คือจับคู่เลย
เขียนไว้ ที่ให้ล่างสุดหนึ่งไปอีกเขียนใกล้กันนะ
เออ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 
สี่หนึ่งแปดห้าสอง
อันนี้มันเป็นชุดเด่นล่างแม่นบ่
ล่างคือกัน
อ๋อ
มันเดินดี
เอาเอาเอาเขียนล่างเดินดีเนาะจุดนี้เนาะ
บ่เขียนก็ได้ เขียนทะลุก็ได้เพราะว่ามันเป็นเลขล่างอยู่แล้ว
เอาเฮาก็ต้องเขียนละ เพิ่นจังสิฮู้จักว่าอันมันอันนี้
เขียนไว้แถวใต้กันละ
เออเอออันนี้มาแต่ไสเพิ่นสิว่า เอออ่ะตัวไหนก็
สี่หนึ่งสี่หนึ่งแปดห้าสอง
สี่ หนึ่ง แปด ห้า สองอ่ะ
ตัดห้าทีม
ตัดหาทีมบ่
ตัดห้าทีม
ห่วย ยังอีกเนาะป่านนี้บ่เห็นดีเนาะ อ่ะตัดก็ตัดมา อ่ะ
เลขเลขล่างสุดนี่มันจับใช้กันได้นะ
โอ้บ่
มันนี่เอาสิบล่างมันนะ
เออเอาเป็นเป็นคัน
เขียนเขียนแค่โซโซเสียซื้อก็ได้หรอก
ได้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 สิบล่าง
สิบล่างเขียนโซเสียซื้อก็ได้
อ่าเขียนได้เบิดนั่นละอ่าเอา ว่ามา
สี่สี่หกเก้า
สิบล่างเด้อพี่น้องนี่เด้อ สิบล่าง
สี่หกเก้า
สี่ หก เก้าอ่ะ
เอาหน่วยบัดนะ
ไปบ่รอดดอกบานนี่หน่วยบานนี่
เอาหน่วย
เบ้า
เอาหน่วย
จะเป็นรายละเอียดคักเด้อพี่น้องเอ้ย
หน่วยล่าง
หน่วย
เขียนเขียนหัวหีบซื้อก็ได้หรอก
อ่าได้แล้วได้แล้วหน่วยล่าง
เก้าศูนย์สอง
เก้า ศูนย์ สองเอ้าคือผิดตำแหน่งเนอกบาทนี่ แต่ว่าเก้านี่คือหลายแต่เก้า
ผมจับให้ ผมจับให้ชุดเดียวเด้อ
ครับ
สี่เก้า
สี่เก้าบ่
ครับ
ถ้าบ่มัก ว่าอาจารย์ศรีบุญเลี้ยงจับให้จับเองนะพี่น้องรายละเอียดมีให้เห็น
เออจับเอาเอง
แม่น
กันมัดหกก็หกสอง หกหกสอง กันมัดเก้าอีกก็เก้าสองนั่นละ ผมจับให้ชุดเดียวสี่เก้า
สุดเดียวแคนแคน
ครับสี่เก้าชุดเดียว
เอาพี่น้อง
ผมบ่มักเลขผมบ่มักเลขหลายตัวหรอก
ป๊าดคือตัดได้คักแถเซียน
แต่แต่ก่อนผมเข้าโรงงานสมัยผมเข้าโรงงานผม มีรายได้ผมมีทุนผมเรียนชุดเดียวเนี่ย ซื้อซื้อเท่าละเกือบแสนว่า
อื
ผมผมบ่มักเลขหลายตัวผมมักเล่นตัวเดียว
ม แต่ว่าสูตรนี่นี่อยู่น้ำเซียนมาโดนแล้วแม่นบ่
โอ้ยอยู่มาแต่โดนแล้ว อันปีหก
อืม
ปีหกเจ็ดนั่น เปียเปียเปียบ่ได้กลับเลยสูตรนี้ก็ได้
สำหรับชุดล่างนี่นะ
สิบล้านอ่ะ
อ่า สิบล่างนี่
วันนี้มันมาเขียนอยู่ น้อยหนึ่งผมก็บ่ค่อยใช้
อื
สูตรผมเรียกล่างเดินดีไม่หลายสูตรเนาะสี่ตัวน่ะหลายสูตร
ม โอ้แต่สามตัวนี่ก็คักแล้ว
เรียกล่างผมเดินดีนี่มีอยู่ ห้าสิบสูตรอยู่
ปาดทั่ว ปาดไปเอาเลียนสูตรเลขมาแต่ใส่กระรอกกระแด่แท้อาจารย์
ผมก็ซื้อสมุดมาแล้วผมก็มานั่งเขียนหาเล่นซื้อไปตรวจมาย้อนหลังเบื้องเฮ็ดอะไรมันเดินดีผมก็เก็บไว้นะ
โอ้
สูตรใดมันเดินดีผมก็เก็บไว้ หนึ่งสองสามสี่นี่ก็มาตัวหนึ่งเด้อ
บ่บ่ให้ถามนะอาจารย์ ระหว่างหน่วยล่างนี่กับสิบล่างนี่ เดินคู่กันบ่หรือคือว่าสูตรใดเดินดีกว่ากัน
แต่ว่า ช่วงปีหกเจ็ดมานี่ตั้งแต่ปีหกหกมานี่มันสิเปี้ยเปี้ยเลยนะเดินซ้ำกัน
บ่ อ๋อ
บัดนี้มันมาเพิ่งมาเขียนนี่ลานน้อยล่างก็ได้
แต่ว่าหน่วยล่าง
เก้าสุด
หน่วยล่างงวดที่ผ่านมาว่าหันว่าหันเอาอาจารย์ได้สี่ตัวนี่เนาะ
มันเข้าอยู่ห้าเอาน่ะสี่ห้าหกเจ็ดมันนั่น
แม่น
มันเข้าทั้งหน่วยบนน้ำ
แม่นแม่นสี่ห้าหกเจ็ดนี่เข้าทั้งหน่วยบน แต่ว่ามันอาจารย์ว่างไปหน่วยล่างก็ถือว่าบ่หลุดแล้วล่ะ
หน่วยล่าง
เออ บาดนี้เลขเด่นล่างนี่เอามาจับใส่หน่วยล่างนี่คือ ตรงเป๊ะเลยดิ
แต่ว่าคัน งวดนี้คันเก้าสี่มันผัดดับนะ
ฮะ
คันคันเก้าสี่สี่มันผัดเป็นเลขดับ คันคันสี่เก้ามันผัดบ่ดับ
อืม จังจังสี่สองนี่เป็นได้บ่อาจารย์
ได้ มาได้
อืม
ยังว่าให้เพิ่นจับเอา
จังจังสี่สองหกสองเก้าสองจังสิเนาะ
นั่นละ
เออระบันสี่ศูนย์ หกศูนย์เก้าศูนย์จังสิเนาะ
เลข เลขศูนย์นี่ คือสิบ่มาดอกมันมามาได้หลักสิบ ตัดออกลูกก็ได้ บ่มาดอก
ตัดหน่วยออกให้ไปอยู่สิบบ่
มันบ่ใครมาดอก
โอ้เอากระจะมันก็เล่นง่ายตัวสั่น
มันมีหนึ่ง มันมีหนึ่งสองสามสี่เนี่ย เลขหนึ่งสองสามสี่น่ะ เลขล่างน่ะ
คือคือบ่เอาหนึ่งมาสั่นอาจารย์กับสี่สั่นใส่ใส่หน่วยโอซี
มันมันมันหนึ่งบ่มีในสูตร
อ๋อหนึ่งบ่มีในสูตรหน่วย
ครับ
อ๋อแต่ว่าอันบัดนี้
มีแต่สองสองสามสี่เท่านี้ละ
บัดนี้เด่นล่างเดินดีนี่เดี๋ยวบัดคือมีสี่หนึ่งแปดสอง
เออนี่ก็เดินดีกันผมว่ามีสี่ติดมานะอันนั้นเทียนก็กอดคอกันมาล่างเดินดีสี่หนึ่งแปดห้าสองเนี่ย
เออ
งวดงวดที่ผ่านมานี่ก็กอดคอกันมาให้กัน
ค่ะ แม่นนี่นี่นี่แต่ว่าอันนี้เป็นเด่นเป็นเด่นล่างเนาะอันนี้เนาะห้าแปดหนึ่งสี่นี่
เลขล่างเบิด
โอ
เลข้ล่างเบิดละ
สสรุปแล้วนี่ในในในนี่บรรดาของ อ่าเด่นล่างล่างเดินดีสิบล่างหน่วยล่างนี่วิ่นกันอยู่ในนี่นี่คือบ่พลาดเลยเนาะ
จังว่า สิบล่างสูตรหนึ่งก็หกเจ็ดแปดเก้า
อืม
แต่ว่า มันก็ มีเส้นเนี่ยหกเจ็ดแปดเก้านี่ก็ได้
ค่ะ โอ้แต่ว่าล่างเดินดีนี่จังได้กับบ่พลาด
อืมที่ผมเคยลงไปนี่สามหกเก้าสองนี่ บุรุษดัก
บ่หลุดสามหกเก้าสองนี่คือตัดสามแล้วเหลือหกเก้าสอง
ครับบุรุษดัก
อ่าหกเก้าสองที่นี่มามาเฮ็ดใช้ล่างเดินดีนี่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับหกสามหกเก้าสองนี่ละ
อ่า อ่า
ปีนึงมันก็บหลุดตะเพียนะ
อืม เอาพี่
เลขล่างเนี่ยแต่ มันมีหาทางเทียมันมีเลขบนติดมานำ
ค่ะ
บหลุดดอก
ค่ะ
ผมเน้นผมเน้นให้เก้าละ
ค่ะ
เผลอๆเก้าเก้าก็ได้นะ
<laughs> เนาะเก้าเก้าเนาะอาจารย์เนาะ
เผลอๆเก้าเก้าก็ได้เด้อ
เออมันมันเก้าทุกสูตรเนาะ หนึ่งสองสามนี่มันมาทั้งสิบทั้งหน่วยเว้ย
ครับ
เฮ้ยจังใดกะ
ผมผมว่าเลขล่างสูตรที่สองมันมีสี่หนึ่งแปดห้าสองนี่ผมว่ามีสี่ติดอยู่
บ่
เดี๋ยวเลขเลขผมเคยออกน้ำก้นเนี่ยออกตามหลังเนี่ย
ค่ะ
คันบ่ซื้อซื้อนะออกน้ำก้นแล้วผมว่า แต่ว่างวดนี้สี่เก้าบ่ดับดอก
<laughs>
กันเก้าสี่ดับอยู่
อ่ะ ค่ะ เอาขอบคุณค่ะอาจารย์ศรีบุญเลี้ยง อันเห็น เอฟ ซี แม่ครัวเฝ้าตามอาจารย์ศรีบุญเลี้ยงในเด้อบัดมาเบิงมาเบิง อ้าวอาจารย์ว่างลางอย่างเดียวกะย้อนแปดห้าห้าแปดเข่าเข่าลักหน่วยห้า เอาถือว่าถือว่าลักหน่วยนี่ใส่ได้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ลักหน่วยนี่รอบนี้ได้เก้าศูนย์สอง เอาพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมีหยังกะมีหลักสิบหลักหน่วยเอามาติดของเพิ่นคือเด่นล่าง สามหกเก้าสองเพิ่นตัดสามไปแล้วเหลือแต่หกเก้าสอง บาดนี้หกเก้าสองมาเป็นหน่วยล่าง มาเป็นหน่วยล่างสิบไปอยู่ที่หกสังเกตเด้อพี่น้องเด้อ หลักสิบล่างมีหกติดอยู่เด่นล่าง หกอาจจะมาหลักสิบระหว่างหกเก้าหกสองนี่เป็นได้
นะ เลขล่างนี่สองสามสี่นี่ มาตัวนึงจนได้เด้อ
แม่นบ่อาจารย์
เออสองสามสี่ก็มามาจนได้
ค่ะ แต่
บ่หลุด
แต่ว่าเขาตัดสามแล้วต้องเหลือสองกับสี่
ไม่เท่านั้นแล้ว
ค่ะ
ผมว่าเลขล่างสูตรสองมันมีสี่ติดนะผมว่าสี่ ผมจับให้สุดเดียวสี่เก้าเท่านั้นล่ะ
ค่ะอาจารย์อ่ะ ขอบบุญขอบคุณนะอาจารย์เนาะ ตัวเลขเนี่ยทางก็คือสิพ่อเข้าใจเพราะว่าอธิบายกันคักแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ
อ่ะขอบคุณหลายๆค่ะเซียนศรีบุญเลี้ยงค่ะ
ครับ
อ่าให้ดูแลสุขภาพเด้อให้สุขภาพแข็งแรง อ่าเดินทางไปไหนใกล้ๆขอให้ปลอดภัยอย่าเก็บอย่าไข้อย่าจนเด้ออาจารย์
ครับเดี๋ยวนี้ก็อยู่ฟ้องที่ละฮ้อนหลาย
<laughs> ห่อนเนาะอาจารย์เนาะ
ลง อยู่ห่มขามห่มสารพร้อมอยู่ละ
เพราะว่าอ่าเฮ็ดคลิปกลางเว้นกับว่าไรดิ โทรศัพท์ฮ้อนได้เอาผ้าห่อไว้
โอ้ยฮ้อนหลายตอนนี้ผมก็บ่ได้เปิดโทรศัพท์ฟ้าห้อง
ค่ะ ค่ะ
เปิดเปิดไว้แค่ยังมื้อเช้าไปหาเที่ยงนี่ละ
ค่ะ เอาจังสันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
เอาพี่น้องมาแคปหน้าจอ สำหรับอาจารย์ศรีบุญเรืองเด้อค่ะพี่น้องเด้อหลายคนคอมเมนต์กันเข้ามาแม่ครัวยังบ่ทันเบิ่งตัวเลขบ่ได้แท้ของเพิ่นเข้าตรงๆเลยสิบหน่วย หน่วยเข้าห้าแม่นๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะเข้าที่ห้าเอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องสำหรับตัวเลขของอาจารย์หรือว่าเซียนศรีบุญเรืองพอกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ